นะคะน้องมอสก็เตรียมนำขึ้นเอ้ยเอ้ย น้องมอสก็เตรียมนำรถขึ้นนะคะ
ครับผม
ที่จะเดินทางกลับแล้วนะคะ
เมื่อวาน ค่ำๆเรายกลงนะครับผม
ได้เวลา
วันนี้ ยกขึ้นนะฮะ
น้องบอสจะกลับบ้านแล้ว
ขับจนแบตหมด
กลับ
แบตหมดหรือยัง
บุรีรัมย์
ยังครับ
กลับบุรีรัมย์แล้วนะคะเอารถขึ้นแล้ว ต้องมัดท้ายก่อน
เอาช่วยจับดิของตัวเองอ่ะช่วยจับหน่อยโอ้หนักหนักหนักโอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs>
โอ้ยหนัก
ไม่เอาไปหรอกมั้งนี่ เอาไปไหม
ที่ชาร์จอยู่ไหน
เอาไปขายที่ร้านดีกว่าบอส
ที่ชาร์จอยู่ไหนครับอย่าลืมที่ชาร์จนะครับ
กลับวันเดียวเก่าเลยอ่ะ
เออดูลูกยางบอสดิ
แรงครับแรง
โอ้
หายไปหมดแล้วบอสเอ้ยลูกยางรถ
<laughs>
นี่ไม่มีอย่างไร
เตรียมเดินทางกลับแล้วนะคะ ก็เห็นบ่าวมืดบอกว่าไปถึงบุรีรัมย์ก็ประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่มกับ3 ทุ่มเนาะ
วันเสาร์ก็มาอีกใช่ไหมบอส
สายชาร์จเอาไปไว้ข้างในหน้ารถเด้อจ้ะ
กลับไปได้2 วันเดี๋ยว
เดี๋ยวมันกระเด็นหายนะ
ก็ คันเร่งขาด ปิดเนี่ย
<laughs>
พอคันเร่งขาด
ตื่นเต้นอยากกลับแล้วเพราะว่าจะไปอวดเพื่อน <chuckles> จะเอารถไปอวดเพื่อนนะ <chuckles>
ตอนแรกบอกว่าจะอะไรนะเอาสีแดง
เอาสีแดง
แต่เปลี่ยนใจ
เพราะว่า มืดบอกว่าสีแดงมันจะเนาะมันโล่งมันจะไม่ค่อยสวย
นี่แหละโทนสีนี้แหละ
เอาโทนสีนี้เลย ยูทูบคนใหม่ นี่นะบวยตากล้อง <chuckles>
กล้องบ่าวมืดคนใหม่นะคะ ต่อไปนี้ปุ๊กก็สบายแล้วนะคะ เพราะว่าบ่าวมืดก็มีคนมาถือกล้องให้แล้วปุ๊กก็ไม่ต้องถือแล้วนะคะ
มีแอดมิน มีแอด
<laughs>
ก็
มินส่วนตัวนะ
สบายแล้วนะคะต่อไปนี้
อีกนานอีกนาน
อีกนาน
งานอยู่พี่ปุ๊นี่นะคะ
ปุ๊
ก็อีก4 เดือนก็มา
ปุ๊ ยังไงก็เหมือนเดิมเพราะว่า
โอ้ไม่หลับเราก็
บวยเขายังไม่มาดอก
ไม่มาก็
ปุ๊ก็ต้องถือ ช่องเขาไปก่อน
ไม่รับถือแล้ว
โอ้โหตายแล้ว
ป้าไม่มีตังค่ารถให้เด้อให้พ่อมาจ่ายนี่ป้าก่อนเด้อแล้วป้าจะแทนให้
เอานะคะ เอาแล้วมืดเอ้ย มีอะไรก็ จะจางกันนะ
แยกข้างแยกข้าง แยกข้างไอ้บักเล็ก
มี มีอะไรก็สะสางกันเด้อมืด <laughs> บวย
ทำยังไง
บวย บวยเอ้ย
เราจะทำยังไงเราถึงจะได้ไปเที่ยวปราสาทพนม
เจ้านี่เจ้านี่ เจ้านี่นั่นน่ะนี่เจ้านี่ก็อยู่ข้างหลังเลย เออ <chuckles>
บ้านก็อยู่แถวพนมรุ้งนะเนี่ย
อ่ะ เออฮะได้พนมรุ้ง
เออปราสาทหินพนมรุ้ง
เหรอเราเกิดมาแล้วยังไม่เคยไปขนาดเราอยู่สุรินทร์นะจริง
อ้าวจริงเหรอ ขนาดอยู่สุรินทร์เนี่ยนะ
เออยังไม่ได้มีบุญก็ไปเขาพนมรุ้งกับเขาเลยเนี่ยทำไงดีเนี่ย
อ๋อ ทำยังไงเราถึงจะมี
เออ
อะไรนะเขาเรียกจัดกฐินจัดพระป่าไปแถวนั้นเนาะ
เออไปบุรีรัมย์เนาะเออเราจะได้ไปเที่ยวเขาพนมรุ้งนะ
เอ อ
FC ขนาดอยู่ใกล้บ้านตัวเองยังไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยว
เที่ยวพนมรุ้งนะ อยู่อำเภออะไรนะโอ้ย
อะ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ
อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะฮะอำเภอ
โอ้เฉลิมพระเกียรติ อืม
นะที่เป็นเขตของเขาพนมรุ้งนั่นเอง
อันนี้ต้องมัดแน่นๆเลยนะทุกคนมัดแน่นๆเลยเนาะ เออ
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
โอ้โห สีดำขาวด้วยสวยมากเลยนะสีดำขาวสวยสวยสวย
ใช่ไหม สงกรานต์ใช่ไหม ใช่ไหม
บอสมาเรียนที่นี่เปล่าลูก
อ้าวอ้าว
บอสครับบอสหันมาหน่อยครับลูก บอสยิ้มแสดงว่ามีเพื่อนที่นั่นเยอะคิดถึงเพื่อนนะ เออ
มาขึ้นรถตู้กับพี่น้ำมนต์นี่
ไม่เราคิดถึงสมัยลูกเราตอนบอสจะย้ายมาลูกเรายังทำหน้าแบบบอสเลยอ่ะ
เออ
เขาไม่อยากมาก็มีเพื่อนแล้ว
ตอนแรกยังไม่ชิน
เป็นธรรมดา
อ่ะ แต่มันยังไงมันก็ต้องมาน่ะเพราะแม่อยู่ที่ทำงานที่นี่มันก็ต้องย้ายนะลูก <laughs> สุดท้ายมาก็มีเพื่อนใหม่
บอสย้ายมานะนะย้ายกลับ
มีเพื่อนใหม่บอส เออ
ไป
บอสมีเพื่อนใหม่แล้ว
บอสย้ายมานะ ย้ายน้าจะย้าย
<laughs>
หน้าจังเลยเดี๋ยวนี้ว่า
ป้าวะ เป็นป้าบอกวะ
ว่าตัว
เป็นยังนะเป็นป้า
อ้าวเจ้าอายุเท่าไหร่เจ้าอายุเท่าไหร่
อายุเท่ากันละกับบวย
อ้าวก็เป็นเพื่อนกันงั้นนะ
เป็นป้าเรียกอะไรเรียกป้าเหรอ
ฮะเรียกไม่ใช่เรียกน้าบอก
ยังไงก็ได้แล้วแต่เรียกพี่ก็ได้
เรียกน้าดิ เออ
เรียกพี่ปูนะน้องบอส
ไอ้
จะได้ค่าขนม15,000
บอสบอสบอสเรียกพี่แอนหน่อย
ไม่น่าดูดิดูหันหน้า
บอสเรียกพี่แอนหน่อยเร็ว
จะเรียกพี่ก็อายเหรอ
อืม <chuckles>
เรียกน้องแอนก็แล้วกัน
เอ้ยเอาโอเคจัดไป จัดไปบอส <chuckles> คือพยายามจะชวนเขาคุยชวนเขาหัวเราะเนาะ
เหรอ
เออเหมือนตอนอ่อนเนี่ยต้องพยายามอย่างสูงเลย
เขาก็กลัวดอกพิกุลร่วงเหมือนพ่อเขา
<chuckles>
ไม่ใช่หรอกปากดีขึ้น
อ๋อเดี๋ยวต้อง
บ้ายังไม่ชินเนาะ
ใช
ฟังจากปาก่แม่ก่อน
ยังไงยังไงแม่อธิบาย
อ่ะแม่ไปยังไงแม่ไปยืนตรงนั้น
พูดมากไม่ได้หรอกนะเขานอนเดี๋ยวเขานอน
เดี๋ยวแม่ไปยืนตรงนู้นแม่ไปยืนตรงนู้นเดี๋ยวเออเป็นไงแม่เป็นไงลูกชายอยู่บ้านเป็นยังไง
แล้วเป็นไง
โอ้ยปากดีอย่างอะไรนี่นะ
เอ
พูดแค่นี้
้ย
อย่าให้สนิทใช่ไหม
ใช่
<chuckles> เออบอก
โอ้โหกว่านี้เลยแหละ
เออเออ
แม่พูดอะไรไม่ได้เลย
เออเออ
แม่เขาอ่ะ
เมื่อกี้นะเห็น
เออ เหรอเออ
แม่บัวไปซ้อนมาแล้ว
อืมซิ่งหนูก็กลัว
ซิ่ง
อืม
ให้เหตุผลว่ายังไง
เขาบอกว่าได้สบายเลยเวลาเมาจะได้ขับพาแม่กลับได้
อ๋อ
อะไรนะอะไรนะ
เวลาแม่เมาอ่ะ
เอาแม่มา
เออ
จะได้พาแม่ขับกลับได้
<chuckles> โอ
อ้าว
เมาห้มูเมาหมู
สบายแล้ว
เมาหมูเมาหมู
เวลาขับไงหันหน้าซ้ายขวาอย่างเงี้ย
เออ <laughs>
เอาเหรอ
โอ้
เมาหมูเมาหมู
อ๋อ
<chuckles>
ตายแล้ว
อือฮึไหวอยู่นะไหวอยู่นะ เออ โอ้กว่าจะได้มาก็ต้องอีกเทอมใหญ่นู้นอีกหลายปีหน้าพุ่น
ค่ะ
4 เดือนเมษา
เออน่ะอีกปีหน้านู่น อืม ก็ใช้เวลานานอยู่นะเนี่ย เนาะ อืม
มาอีกรอบนึงก็โตกว่านี่
<chuckles>
เป็นหนุ่มแล้วเป็นบ่าวแล้ว
เออเออ
ไม่ใช่มาอีกรอบนึงจักรยานพังแล้วนี่
เออเออ เออเออเออ
จักรยานทางทีนี้มามอไซค์ใช่ไหม
รักษาให้ดีนะให้พ่อผ่อนให้หมดก่อนนะ
โก โกทีนี้มามอไซค์ใช่ไหม
เออ
เออ
มาก็มี
หรือว่าเอารถใหญ่
เออ
ยัง
เออ
ยังเหรอ
ยัง
ให้พ่อผ่อนให้หมดก่อนคันนี้
เออ
อันนี้ก็ไม่รู้จะผ่อนหมดชาติไหนใช่ไหม
อย่าเพิ่งพังนะอย่าเพิ่งพังก่อนนะ
เออ อ่ะอันนี้พ่อผ่อนบ่
ไม่รู้แล้วพูดตามจิโก
เฮ้ยผ่อนแล้ว
โอ้เจ๊โกบอกผ่อนใช่ไหม
เขาผ่อนกับบริษัทตรง
ให้ลูกบอกว่าให้ทำงาน
อ๋อผ่อนกับบริษัทตรงเลย
ครับผม
โอ
แล้วเก็บ้กระเป๋าเสื้อผ้าหรือยังน้องบอส
อ๋อผ่อนกับบริษัทมนโอม
ยัง ยังครับ
อ๋อ
อืม
โอ้ยจะกว่าจะเก็บเสร็จก็ 3 ทุ่มพอดีละมั้งถ้ายังไม่เก็บเนี่ย
ผ่อนกับสาขาใหญ่มากเลย
<chuckles> อ่ะเรียบร้อยนะฮะเอารถขึ้นเรียบร้อย
เรียบร้อย
เสื้อผ้าเก็บไปยัง
ยัง
ยัง โอ้เดี๋ยวรอเก็บเสื้อผ้าด้วยก็ประมาณ กี่อีกหลายชั่วโมงอยู่เด้อพี่น้อง
โอเค
จ้ะ อ่ะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อจ้ะ
ยังเดี๋ยวก็ขึ้นรถไปอีกก็
เอา
6 โมงเช้า
นี่อีก
อ๋อ
จะอวยพรแล้วบอก
6 โมงเช้า
เอาอวยพรก่อน <chuckles> อวยพรให้เดินทางปลอดภัย
จะอวยพรแล้ว
อุ้ยขับเล่นรอบนาเลย
เห็น มืดบอกว่าเดี๋ยวไปถึงแล้วจะกลับมาเลย
แต่แบตก็ยังเหลือเต็มอยู่
แต่ลุงบอกว่าให้นอนอยู่ที่นั่น1 คืนก่อน
ก็พักผ่อนก่อนจะรีบไปรีบมาทำไม
เอออย่าเพิ่งกลับมา อืม เนาะ
มาอีกไหมครับ
ลุงบอกให้นอนคืนหนึ่งก่อนนะบอสบอสพ่อไปถึงนะอย่าให้พ่อรีบกลับนะให้พ่อนอนอยู่ที่นั่น1 คืนก่อนรู้ไหม บอส
ที่นอนพ่อไม่มีแล้วมั้งเนี่ย
เออนะ
มีไหม
อืม นะเออ <laughs>
มีอยู่ ก็บอกว่ามีอยู่สิ ขายหัวเลย
อะไรนะ
อย่าบอกความจริงสิ
เมื่อกี้ FC ให้ค่าขนมเขาอีกเนาะ
อ่ะ เมื่อกี้ FC ให้คุณแม่สนิทให้
ใคร
1,000
อ๋อคุณแม่สนิท
คุณแม่สนิทให้ 1,000 บาทป้าแอนให้ 500
ค่าขนม 1,000 บาทไป
ป้าแอนให้ 500คุณแม่วิไลลักษณ์ให้
500
1,000
โอ้
โอ้ นะจ้ะ เอาอย่าน้อยหน้าอย่าน้อยหน้าโอ้ยอย่าน้อยหน้านะ
โอ้รีบวิ่งเลย
ปูอนุวัฒน์อย่าน้อยหน้า
มาเราน้อยล่าไม่ได้หรอกล่าใหญ่
<laughs>
ล่าใหญ่ใจโตน้อยล่าไม่ได้หรอกอาลูก
น้อยหน้าไม่ได้นะ
เป็นทุนการศึกษานะ
เออ
เป็นคนดีก็พอนะ ไม่ต้องมีอะไรมากนะ
อืม นะ
โอเค พูดเก่งๆกว่านี้นิดนึงนะ
<chuckles> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ